หนุ่มหล่อรักษ์โลก Mister Landscape Thailand อัดแคมเปญ Better Together ก้าวสู่ปีที่ 5 หวังแชร์ตลาดเวทีชายหล่อระดับเทพ จาก 77 จังหวัดเพื่อไประดับประเทศสู่เวทีโลก เวทีหนุ่มหล่อรักษ์โลก Mister Landscape International Thailand 2024 ปีนี้จัดเต็มกับแคมเปญ Better Together 2 กลุ่ม New Gen รวมพลัง มีใจไปด้วยกันกับงานอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกจิตสำนึกความรับผิดชอบให้สังคม และสิ่งแวดล้อมอยู่ยั่งยืน สำหรับการเก็บตัวผู้เข้าประกวดจะมีขึ้นในวันที่ 20 และ 21 มกราคม 2567 และรอบตัดสินชิงชนะเลิศในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ทางเพจ Mr. Landscape International Thailand เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปค่ะ นอกจากนั้นในงานแถลงข่าวครั้งนี้ยังมีการเปิดตัวตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดเวที International ที่ประเทศฟิลิปปินส์เวที Mister Grand International Thailand 2023 ได้แก่ทัดเทพตรีมงคล และเวที Mrs. Universe 2023 ได้แก่คุณฮันนี่นภักมุตถาเสถียรโดยมีคุณหนุ่มประเสริฐเจิมจุติธรรมขึ้นมอบสายสะพายและมงกุฎค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับนักข่าวนะครับสื่อมวลชนให้การต้อนรับเวที Mister Landscape เป็นอย่างดีนะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการปีที่5ก้าวสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับในธีมนะครับแคมเปญ Better Together นะครับเราจะไปด้วยกันสำหรับปีนี้นะครับก็คือแถลงข่าวแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อรับสมาชิก 77 จังหวัดนะครับเพื่อเราจะไปร่วมกันเก็บตัวนะครับในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 มกราคมแล้วก็รอบ final วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าปีนี้คือมีของรางวัลพิเศษมากมายด้วยอะค่ะอยากให้พี่หมีพูดถึงตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ครับสำหรับปีนี้นะครับโครงการปีที่ 5 นะครับเราจะเข้า top 10 นะครับแล้วก็จะขึ้น Grand Slam ใน 1 ถึง 5 ให้ได้นะครับแล้วก็รางวัลเราก็จะปรับ สูงขึ้นแล้วก็รางวัลพิเศษต่างๆนะครับนอกจากนี้เรายังมีรางวัลพิเศษขึ้นมาเป็น 15 รางวัลนะครับซึ่งเกี่ยวกับ รักโลกและก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
จากภาพรวมปีที่ผ่านๆมาค่ะพี่หมีได้เห็นพัฒนาการอะไรของผู้ประกวดในแต่ละปีบ้างอะคะ
ก็หลังจากที่ปีแรก พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปีนี้นะครับได้ความร่วมมือจากทุกสปอนเซอร์แล้วก็ผู้สนับสนุนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้เข้าประกวดเนี่ยก็คือรู้จักเวทีเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าปีนี้สปอนเซอร์ค่อนข้างแน่นนิดนึงอยากจะให้สปอนเซอร์แนะนำนิดนึงอะค่ะกับส่วนร่วมกับเวทีนี้อะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนเลยครับพี่ปุ๋ย
เดี๋ยวทีละท่านเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คนละคน
ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มิสเดวานะคะ ก็เป็นสกินแคร์ซึ่งสนับสนุนคุณหมีมาทุกปีเลยนะคะ แล้วนอกจากเป็นสปอนเซอร์แล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมาดูแลเรื่องของการปรับภาพลักษณ์หรือบุคลิกภาพให้กับหนุ่มๆเวทีนี้ด้วยนะคะ ก็ยินดีค่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเวที Mister Landscape นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอท่านหนึ่งค่ะ
กลับไปที่เดิม
ค่ะไปที่เดิม
มา
ใช่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเรียน ทุกคนวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ชุติมานะคะ บริษัท CF Professional Consultant นะคะ ดูแลด้านที่ปรึกษากฎหมาย แต่อันนี้ก็คือเห็นว่าการประกวดของ Mr. Landscape เนี่ยค่ะ คือเป็นการส่งเสริม แล้วก็ทำให้ประเทศไทยอะค่ะ มีปลอดจากมลพิษนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมดีขึ้น อันนี้คือน่าสนับสนุนนะคะ เชิญชวนทุกท่านมาสนับสนุนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสาธิต ภักดีรัตน์ครับอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์นะครับก็เล็งเห็นถึง คุณประโยชน์ของที่ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับก็อยากจะช่วยส่งเสริมนะครับทางสมาคมก็ยินดีที่จะส่งเสริมกับเวทีการประกวดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ พี่โก้ธีรศักดิ์พันธุจริยานะคะ ก็เวทีนี้ก็นอกจากจะเป็นกรรมการแล้วเนี่ย ก็ได้มาเป็นผู้สนับสนุนด้วย เพราะว่าปีก่อนๆก็สนับสนุนมานะคะ มีเครื่องสำอางโครีซีรั่มครีมหน้าเด้งมากว่า 25 ปีแล้ว แล้วก็ควงคู่น้องใหม่นะคะ น้ำปลาร้าปาโก้นะคะ ก็มาร่วมด้วยเรียกได้ว่ามีทุกอย่างมาช่วยพี่หมีเต็มที่ขนมาเต็มกำลังค่ะ ฮะ
พี่โก้เป็นคณะกรรมการนะพี่โก้มีเกณฑ์ตัดสินยังไงกับเวทีนี้อะ
ต้องหล่อสิคะ เป็นกรรมการสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องไปแข่งขันกันที่อื่นด้วย ดังนั้นถ้าเกิดไม่หล่อเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ เพราะตาเรามองปุ๊บเรารู้เลย มันเป็นเส้นบางๆนะคะ กับแบบว่าความหล่อเนี่ย มองพลาดอย่างนี้มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นอีกเหลี่ยมหนึ่งเลยทันทีนะฮะ เราก็ต้องคอยสแกนแล้วก็ให้มาอยู่ในรูปในรอยในโมเดลของ Mr. Landscape หรือว่าหนุ่มหล่อรักโลกด้วย เพราะเรื่องรักโลกเนี่ยพี่โก้เป็นคนที่แบบรักสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอะค่ะ
ด้านนี้
King OG แล้วก็ Batman Shop ครับก็ขอบคุณMr. Landscape International แล้วเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนพี่หมีทุกปีครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับก็จากโครงการบ้านคิดตั้นกินเขาใหญ่นะครับ อยากจะรอเพื่อที่จะไปสู่อินเตอร์ได้จะต้อง สุขภาพดีด้วยเพราะฉะนั้นเราสนับสนุนให้ไปพักผ่อนให้ไปสูดโอโซนที่เขาใหญ่นะครับจากโครงการบ้านคิดตั้นกินแล้วก็สนับสนุนพี่หมีทุกครั้งทุกรายการเลยนะครับ
ชื่นใจเลย
สวัสดีครับ ผมวิทย์จากผลิตภัณฑ์ชาตราใบหม่อนนะครับ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่เราได้ร่วมสนับสนุนกับ Mr. Landscape มาจนปีนี้เป็นปีที่ 5 สนับสนุนกันมาทุกปีนะครับ ชาตราใบหม่อนก็มีคอนเซปต์นะครับในเรื่องของรักสุขภาพรักโลกนะครับ ซึ่งเป็นชาออร์แกนิกไร้สารพิษโดยสิ้นเชิง ซึ่งตรงกับคอนเซปต์รักโลกของพี่หมี ยินดีร่วมสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปครับ เชิญมาร่วมเชียร์กันด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้อะค่ะพี่หมีอยากให้พี่หมีฝากเวที Mr. Landscape นิดนึงอะค่ะว่าจะจัด ในวันที่เท่าไหร่คะแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหน
ครับสำหรับการประกวดรอบ เก็บตัวนะครับจะมีวันที่ 20 ถึง 21 มกรานี้นะครับส่วนสถานที่นั้นก็ขออุบไว้ก่อนเพราะสปอนเซอร์นี่คือค่อนข้างจะเสนอชื่อกันมา 2-3 ที่นะครับก็ขอเลือกดูก่อน ส่วนรอบ final วันที่ 18 เดือนกุมภานะครับซึ่งเป็นวันที่เราวางแผนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตามช่องทางได้เพจ Mister Landscape Thailand นะครับหรือ Mister Landscape International นะครับซึ่งโครงการต่อไปเราก็จะทำเป็นเวทีแกรนด์สแลมระดับ International ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมโอมนะครับพีระจันทร์พิรมนะครับ Mister Landscape นะครับ 2023 นะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับผม
ค่ะอีกท่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมพี่ผสมนาภาคิโพนะครับ Mister Landscape 2020 นะครับรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ครับ
เทอร์โบ
พูดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทอร์โบนะครับทันเทพตรีมงคลครับ Mister Grand International Thailand 2023 ครับ
สวัสดีครับ ผมโจธนากรเสียงเพลินนะครับ Top 10 Mister Landscape 2020 ครับผม
สวัสดีค่ะ ฮันนี่นภักวุฒาเสียน Mrs. Universe Thailand 2023 ค่ะ
ให้คุณอันนี้พูดถึงการจะไป
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมในครั้งนี้
อะไรนะคะ ค่ะ คือการเตรียมพร้อมในการประกวดของฮันนี่ครั้งนี้ก็คือ แน่นอนว่าฮันนี่ต้องเอาวัฒนธรรมที่ดีงามและ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีไปสู่การประกวดในครั้งนี้สู่เวทีนานาชาติค่ะ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดคือพลังกำลังใจของทุกคนในการประกวด ในการไปเวทีนานาชาติ ที่ทุกคนอยากให้ฮันนี่สำเร็จ และฮันนี่จะนำความสำเร็จพร้อมมงกุฎกลับมาค่ะ
เห็นบอกว่าในปีนี้ทางพี่มีการแต่งตั้งมิสเตอร์แกรมด้วย
อะไรนะไม่ได้ยิน
อยากให้พูดถึง
ว่าอะไร
ครับ อ๋อ ก็คือเวทีนี้ก็เราจะส่งออกไปยัง International ก็คือถ้าใครมีโอกาสหรือใครมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับเวทีไหน เราก็สามารถส่งไปเวที International ระดับนานาชาติได้ต่อไปนะครับ ซึ่งเวทีนี้ก็มิสเตอร์แกรมเราจะไปประกวดที่มะนิลาที่ฟิลิปปินส์วันที่ 27 เดือนมิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ 3 ธันวานี้นะครับ ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ
อยากให้ มิสเตอร์แกรมมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้รับตำแหน่งนี้สักนิดนึงค่ะและการเตรียมความพร้อมไปที่ประเทศฟิลิปปินส์
ครับก็สำหรับความรู้สึกที่ได้รับตำแหน่งวันนี้ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจแล้วก็จะทำให้มันเต็มที่ครับไปคว้ามงให้กับประเทศไทยครับ ส่วนด้านความการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็ ภาษาครับร่างกายแล้วก็ สุขภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านความสวยความงามครับ เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเรา เพราะว่าเราแข่งกับต่างชาติแข่งกับคนอื่น ดังนั้นเราต้องแข่งกับตัวเองด้วย แล้วก็ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆครับ แล้วก็ เต็มที่กับมันครับผม
ค่ะอยากให้ มีอะไรอยากจะฝาก
อาจจะ
แทนก็ได้ค่ะ
อ่า
ที
แทนก็ได้
ครับก็ขอแบบว่า
ขยบมาตรงกลาง
ดัง แล้วก็เดี๋ยว
ครับผม ผมจากตัวแทนรุ่นที่แบบผ่านมาหลายแล้วครับนานหลายปีก็อยากจะฝากบอกว่าแบบว่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าได้ผลสำเร็จกลับมาก็มีความสุขแน่นอนครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวเราฝากเวที Mister Landscape สักนิดนึงอะค่ะที่จะกำลังจะต่อไปมีอะไรอยากจะฝากคนที่จะเข้ามาประกวดในปีนี้
สำหรับคนรุ่นต่อไป
อ๋อผมครับ ครับผมฝากรุ่นต่อไปครับเราต้องเตรียมความพร้อมเรื่อง ร่างกายนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องเตรียมร่างกายก่อนเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกอย่างแรกเลยที่เราจะเตรียมความพร้อมในการจะประกวดว่าเรามีระเบียบวินัยแค่ไหนในการดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ในการพัฒนาบุคลิกภาพในการพูดการเดินแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายครับอย่างแรกเลยเตรียมพร้อมร่างกายมาก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นก็จะตามมาครับครับขอบคุณครับ